สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาขาย แต่บอกแอบแซ่ไปดับขึ้นอีกแล้วนะครับ อืมก็แต่บอกแอบแซ่ไปแซ่นัวมันนะครับ บอกไว้เลยใครซื้อไปแซ่แน่นอน นอกจากตอนนี้นะครับ ผม ผมไปกราบหลวงปู่ศิลาชีจันโทมานะครับ เมื่อกี้นะฮะเหนื่อยมากเลยครับนะครับเลยมาพักกินร้านตำบักหุ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเนี่ยครับแกบงแอบแซ่ไปแต่ยศกดใครอยากกินแซ่บนัวมัน ก็นะครับ อร่อย รีวิว เออครับ ประมาณก็แซ่บนัวมันนะแซ่บเหมือนเดิม สั่งเลยนะครับ ห้ามผิดบาทครับ มามันหมดนะครับ ทุกคนต้องรอ ต้องให้มันมาก่อนนะครับ ให้กดกระปุกหนึ่งสองกระปุกหนึ่งหนึ่งร้อยกระปุกสองสองร้อยหรือสามกระปุกสามร้อยหรือหนึ่งสี่กระปุกสี่ร้อยทุกอย่างเป็นร้อยหมด ใครอยากกินเส้นนัวมัน จัดครับ
เหมาหมดเลย
โอ้
พ่อค้าพ่อค้าขายเก่ง
วันนี้น้องเพชรจะขายแจ่วบองนะครับ
เอาเอาเลยครับเอา
อ่า
เอาพูด
เอานี้วางไว้ตรง
อาจ่ายตังค์เลย
เอาเอาเอา
อ่า
แถมตะกร้าด้วยไหมเนี่ย
เหมาหมดเลย
เออ
แถมไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ได้ไหม
แถมตะกร้าป่ะ
แถมตะกร้าไหม
แถมตะกร้าป่ะบ่แถม
อ่าลองลองขายสิลูกลองโปรโมทเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
ลูกค้ารอเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ยืนยืนเลยเอา เอาสวัสดีครับเลยเสียงดังเลยเอา
มีคนรอซื้ออ่า
ตั้งใจยืนยืนขึ้นเอา
หนึ่ง
ขอกิน
เสียงดัง
พันหนึ่งร้อยนะ
ข้าวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่
ต้อง
หา
า
ต่อก่อน
ตังค์ก่อน
ขอไปวอร์มร่างกายแป๊บหนึ่ง
อ่ะไปวอร์มร่างกาย โอ้ย
โอ้ย
ดูพ่อค้า
ขอท่าหน่อย
ก็เถอะเร็วๆมันจะมันจะค่ำแล้วจะพักก่อน
ขอท่าหน่อย
วอร์มร่างกาย
ดูวอร์มร่างกาย
เอาไหมนี่เงินนี่
นี่จะเขาจะซื้อแล้วเร็วมาพูด
โอ้ยจะไปยืน
แล้วมาเอาเงินแล้วแล้วแล้ว
อืม
ขาย
ก็ได้ดิ
ขายปลาร้า
เอายืนเลยยืนตรงตรงยืนพูดชัดเจน
แหม พร้อมจ่ายแล้วเห็นไหม
ยืนยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นเร็วๆ
อ่า
จ่าย
โอ้ยไม่ต้องยืนไม่ต้องยืน
โอ้ยหนอเอาเอาเร็วเร็วเสียงดังฟังชัดสวัสดีครับก่อน
เอออืม
อ่ะ
หลายตัวต่อตัวด้วย
อ่ะ
เอารายงานตัวด้วยหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมนับเด็กชายวัชระเสสังนะวันนี้ก็มาขายแกบงแอกแซ่ใบดับยุทธแซ่บนัวมัน อร่อยแน่นอนนะครับ นะครับ เริ่มจากไปกราบหลวงปู่มาเหนื่อยๆกินพักกินข้าว แล้วเอาแกบองนะครับ แกบองแอกแซ่ใบดับยุทธแซ่บนัวมันบอกไว้เลยใครสั่งไปหนึ่งกระปุกสองร้อยหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อย
อืม
สองกระปุกสองร้อยนะครับ
อืม
แล้ว
แล้ว
อร่อยมาก
แล้ว แล้วสิบเอ็ดกระปุกอ่ะ กี่ร้อย
สิบเอ็ดกระปุก
ในนี้มีกี่กระปุกในนี้น่ะ อ่า
สามอันครับ โอ้
ใช่ไหมน่ะ
เป็นเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
สิบเอ็ดกับปุก
อ่า
สิบเอ็ดกระปุกเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นกี่บาท
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินกี่บาท
เป็นเงิน
เป็นเป็นเงินห้าร้อย
ประมาณ
ห้าร้อย
เป็นเงินกี่บาท
ก็ประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้พูดดัง ๆ สิลูก
กีเออ
อ่ะ
จะได้ขายแล้วเนี่ย เห็นไหมมีคนซื้อรอซื้อเห็นไหม
เนี่ยเนี่ย รอซื้ออยู่เนี่ย พ่อค้าขายเก่งมากเนี่ยอ่ะ
อืมพ่อค้าขายเก่งไหม
อ่า อ่าซื้ออ่า
ครับแซ่บนัวมันนะครับ
อ่า
แซ่บนัวมัน
แซ่บ
อืม
ใส่อะไรบ้างถึงแซ่บนัวมัน
นัวมัน
ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างถึงแซ่บนัวมัน
ไม่ต้องอร่อยแน่นอน
ใส่แหวนขึ้นอ่ะ
ถ้าอยากกินกด ไม่อย่างนั้นหมดแล้วต้องรอ
อืม
ก็มาครับ
นี่ไงคนอยากกินถือเงินรออยู่แล้วเนี่ย
ถึงเงินร้อยแล้วอ่ะ
ขายสิลูกขาย
ขายอ่ะแล้วเนี่ย
ครับ
จะซื้อแล้วเนี่ย
อ่ะตกลงซื้อแล้วเนี่ย
นะครับหนึ่งเอาซื้อหนึ่งกระปุกก็เป็นหนึ่งร้อยเอาซื้อสองกระปุกก็เป็นสองร้อยเอาซื้อสามกระปุกก็เป็นสามร้อยเอาซื้อสี่กระปุกก็เป็นสี่ร้อย
อืม
เอาซื้อ
อันนี้สิบเอ็ดกระปุก อ่า
เอาไปสิบเอ็ดกระปุกก็ต้องจ่าย
กี่ร้อยหนึ่งร้อย
ประมาณ
สิบเอ็ดกระปุก
แบงค์สีอะไร
อืม
ขายดอก
ไม่จะเอาไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคา
สิบเอ็ดกระปุกก็สิบเอ็ดร้อย
เออสิบเอ็ดกระปุกก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ดร้อย
ไปอ่ะ
ร้อยเออ นี่ไง
ร้อยอ่ะ
ขอบคุณครับ เนี่ยไหน
เอาก็มาให้นาเนียมด้วยเนี่ย เอามาให้นาเนียมตะกร้าเลย
อ่าโชว์โชว์ โชว์เงินก่อนไหนขายได้วันนี้น้องเพชรขายได้ เออ
อ่าโชว์เงินโชว์เงิน
ทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่ครับขายได้วันนี้
ประมาณก็เป็น
สิบเอ็ดร้อย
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 ก็ประมาณนี้แบงค์ร้อยกับแบงค์เทา
เออแบงค์ร้อยกับแบงค์เทาแบงค์เทาคือแบงค์อะไร
แบงค์
หนึ่ง
แบงค์หนึ่งแบงค์ร้อยหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งอะไรหนึ่งอะไร
คนละหนึ่ง
อันนี้หนึ่งหนึ่งพัน
หนึ่งพันอันนี้
อันนี้ก็คือหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยก็เป็น
นะก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับ
อืมอ่ะขอบคุณหน่อยเร็ว
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอับคุณคนซื้อสิลูก
บ ขอบคุณคร
ครั
บ
เอั
บ
อ
พ่อค้าเหนื่อยแล้วไป
ครับพ่อค้าเนี่ยละ
ไป
โอ้โห
อ่า
ได้เงินแล้วเนี่ย หาเงินเป็นเลย
อันนี้เดี๋ยวคืนตะกร้าให้เราไปใส่.